อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ สองพันยี่สิบเก้า เต็มไปด้วยความโกรธแค้น แปด พอคนนับหมื่นปรากฏตัวสายตาผู้คนเกือบพันคนด้านนอกวังถึงกับเบิกกว้างอย่างไม่เชื่อ แม้แต่จักรพรรดิเต๋ายังมีสีหน้าเปลี่ยนไปและมืดมนยิ่งขึ้น ทั้งพ่อเขาและชายชราเองก็อ้าปากค้าง พวกเขาไม่สังเกตเรื่องนี้มาก่อน พอมองดูหวังหลินในตอนนี้จึงยิ่งมีแววตาหวาดกลัวเกินบรรยาย เพียงเหล่าวิญญาณกลับเข้าสู่ร่างตัวเอง ผู้คนต่างก็ลืมตาแม้จะสับสนอยู่ชั่วขณะ แต่ก็ตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ เสียงร้องไห้ระเบิดดังออกมา พวกเขารู้สึกว่าน่าจะตายไปแล้ว แต่ตอนนี้กลับถูกชุบชีวิตขึ้นมาเหมือนฝันไป แต่พวกเขาไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับตอนก่อนตายและอ่อนแอลงไปมาก แม้วิชานี้จะลึกลับ แต่ก็ไม่สามารถฟื้นคืนคนจำนวนมากกลับสู่พลังดั้งเดิมไปได้ แต่ด้วยในร่างหวังหลินมีโลหิตวิญญาณ แม้พลังจะอ่อนลงไป พวกเขาเพียงใช้เวลาไม่กี่สิบปีก็ฟื้นคืนมาได้อย่างสมบูรณ์แล้ว มีเพียงคนที่มีโลหิตวิญญาณเท่านั้น ถึงจะสามารถใช้วิชาได้ใกล้เคียงพลังของบรรพชนโบราณ หลังจากร้องห่มร้องไห้ พวกเขาทั้งหมดก็เงียบลงและมองหวังหลินด้วยท่าทีซับซ้อน ท่ามกลางพวกเขายังมีเก้าคนที่ติดตามซวนหลัว ซึ่งต่างก็ถอนหายใจและรู้สึกว่าเพิ่งหนีพ้นหายนะครั้งใหญ่มาได้ วิญญาณแต่ละคนถูกหวังหลินเก็บวิญญาณไป ดังนั้นจึงเข้าใจดีว่าถูกฟื้นคืนชีพมาได้เพราะหวังหลิน หวังหลินใบหน้าซีดเผือด แม้จะมีโลหิตวิญญาณ แต่การใช้วิชาแบบนี้ยังส่งผลกระทบกับเขาอย่างมหาศาล เพื่อไม่ให้ซวนหลัวผิดหวัง หวังหลินจึงตัดสินใจทำเรื่องเหล่านี้ตอนที่เขาทะลวงเข้ามาในวังได้ ไม่ว่าจะทำสำเร็จหรือล้มเหลว เขาก็ยังจะเก็บวิญญาณทุกคนที่สังหารมา จากนั้นฟื้นคืนชีพเมื่อซวนหลัวมาถึง ซวนหลัวพอเจอสถานการณ์เกินคาดเช่นนี้จึงเอนเอียง ด้วยระดับบ่มเพาะของเขาจึงมองออกว่าหวังหลินสามารถทำทั้งหมดนี้ได้เป็นเพราะโลหิตวิญญาณ เพียงโลหิตวิญญาณสามหยดก็สามารถสร้างเผ่าใหม่ขึ้นได้แล้ว ประโยคนี้ได้ส่งต่อกันมาหลายรุ่น ตอนนี้ซวนหลัวได้เห็นจึงเกิดความเชื่อขึ้น หวังหลินเงยศีรษะใบหน้าซีด ราวกับป่วยไข้เขามองซวนลั่วและเอ่ยปาก อาจารย์สิทธิ์ไม่ได้สังหารใครไปจริงๆ แม้เขาจะไม่ได้สังหารใคร เขาก็ทำให้ผู้คนที่ทรงพลังของอาณาเขตเต๋าเกิดความอ่อนแอและทะลวงเข้ามาในวังหลวง ไม่เคารพต่ออำนาจราชวงศ์ หากเรื่องนี้แพร่ออกไปถึงอาณาเขตฉีและอาณาเขตจี้ อาณาเขตเต๋าคงเสียหน้าครั้งใหญ่ เขายังต้องตายอยู่ดีจักรพรรดิเต๋าพูดขึ้นสายตาที่มองหวังหลินเต็มไปด้วยจิตสังหาร หวังหลินบอกเหตุผลให้อาจารย์มาส่วนหลัวมองหวังหลินด้วยท่าทีที่ค่อยๆเบาลง เขาคิดว่าหวังหลินไม่สนใจความรู้สึกเขาและคงมุ่งหน้ากวาดล้างสังหารจนเกิดความเสียหายที่มิอาจแก้ไขได้ ไม่เพียงแต่เรื่องนี้จะทำให้เขาเจ็บปวดใจมันยังทำให้เขารู้สึกผิดหวังอีก สำหรับศิษย์ของเขาคนเดียวผู้นี้เขาได้ทำทุกอย่างที่ต้องทำในฐานะอาจารย์ไปแล้ว เขากระทั่งดูแลหวังหลินดุจลูกชายของตัวเองเตรียมการทุกอย่างที่หวังหลินต้องการสำหรับการบ่มเพาะ และกระทั่งยอมต่อต้านมหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าเพื่อหวังหลิน ไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้เขากระทั่งหลอมสมบัติให้หวังหลิน แต่พอมาถึงเขาเห็นพื้นดินปกคลุมไปด้วยโลหิต อาณาเขตเต๋าที่เขาปกป้องเกิดความตายนับไม่ถ้วนและทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะศิษย์ของเขา สิ่งนี้ทำให้ซวนลั่วรู้สึกเจ็บราวกับมีดทิ่มแทงหัวใจและเต็มไปด้วยความผิดหวังแต่ตอนนี้พอได้เห็นหวังหลินใช้โลหิตวิญญาณเพื่อฟื้นคืนผู้คนที่เขาสังหาร แม้จะทำร้ายตัวเองจิตใจซวนหลัวก็ยังเจ็บเพราะหวังหลิน เขาเจ็บใจเพราะรู้ว่าศิษย์ผู้นี้ยังห่วงใยเขา เพราะเขารู้ว่าหากหวังหลินไม่ได้วางแผนเอาไว้คงไม่มีทางที่จะฟื้นคืนผู้คนได้ ก่อนเขาจะมาเขาได้ห่วงความรู้สึกข้าไปแล้วสายตาซวนหลัวอ่อนลง เขาเข้าใจสิทธิ์ของตัวเองหากไม่ใช่เหตุผลสำคัญคงไม่ทำเรื่องนี้อย่าว่าแต่บ้าคลั่งได้ขนาดนี้เลย เหตุผลส่วนใหญ่อาจไปกระตุ้นต่อความเดือดดาลของหวังหลินส่วนหลัวถอนหายใจและคาดเดาได้ส่วนหนึ่งหวังหลินเอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าซีดวิญญาณของภรรยาข้าอยู่ในร่างของซ่งจือ ศิษย์กำลังจะพานางไปจักรพรรดิเต๋ารู้เรื่องนี้และไม่ยอมศิษย์จึงต้องการสังหารเขาด้วย จักรพรรดิเต๋าสีหน้าเปลี่ยนไปและร้องคำรามทันที บัดซบเจ้าต้องการขโมยจักรพรรดินีของข้าข้าจะปล่อยให้เจ้าพานางไปได้อย่างไร เจ้าบอกว่าวิญญาณของภรรยาเจ้าอยู่ในร่างนางช่างน่าเหลวไหล ตอนที่เจ้ามาถึงยังไม่อธิบายเรื่องทั้งหมดเลยทำไมข้าควรส่งจักรพรรดินีของข้าให้เจ้า จักรพรรดิเต๋าเยาะเย้ยแต่จิตใจสั่นเทา เช่นนั้นตอนนี้ข้าก็อธิบายไปแล้วข้าจะพานางไป หวังหลินหันศีรษะมามองจักรพรรดิเต๋าด้วยความเย็นชาเขาถูกคนนับพันคุ้มกันเอาไว้ จักรพรรดิเต๋าพูดขึ้นทันทีเหลวไหลคำอธิบายของเจ้ามันไร้เหตุผล หากข้าปล่อยให้เจ้าพานางไปได้จริงๆทั้งโลกไม่หัวเราะในความสามารถของข้าหรอกหรือ นอกจากนั้นที่เจ้าพูดมามันก็ไม่สมเหตุสมผล ข้าพูดได้ว่านางคือภรรยาคนสุดท้ายในชีวิตข้า เจ้าจะทำอะไรได้ น้ำเสียงไม่เผยท่าทีว่าจะถอย เขาเชื่อว่าหวังหลินไม่สามารถทำร้ายเขาได้หรือไม่ก็ไม่กล้าสังหาร ทั้งยังเห็นว่าหวังหลินเคารพต่อซวนหลัวเพียงมีซวนหลัวอยู่ที่นี่ หวังหลินคงไม่แม้แต่จะโจมตี หากไม่ฉวยโอกาสนี้ไว้เขาคงไม่ใช่จักรพรรดิ นอกจากนี้ใครที่อยากสังหารเขาคงต้องไปขอมหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าเสียก่อน ในฐานะจักรพรรดิเต๋าเขาจึงไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว จะปล่อยให้หวังหลินทำตามที่ต้องการได้อย่างไร เขาคิดเอาไว้แล้วว่าเมื่อเรื่องราวในวันนี้จบลง เขาจะไปบิดเบือนความทรงจำของซ่งจื่อและพรากความบริสุทธิ์ของนาง ให้นางอุ้มลูกของเขาและให้หวังหลินตกอยู่ในความสิ้นหวัง จักรพรรดิเต๋าสะบัดแขนเสื้อและพูดอย่างเย็นเยียบ หากเจ้าต้องการเอาจักรพรรดินีข้าไป เช่นนั้นต้องมีหลักฐาน แม้หวังหลินจะขบคิดเงียบๆ จิตสังหารในร่างกายแทบไม่สามารถระงับได้และกำลังปะทุขึ้นมา เขาจะสังหารคนนับพันที่กำลังขวางทางและมุ่งหน้าเข้าพระราชวังเพื่อสังหารจักรพรรดิเต๋า แต่เขาไม่สามารถทำเรื่องนี้ได้ บนใบหน้าซีดเผือดมีรอยสีแดงจางจากการฝืนระงับจิตสังหารที่บ้าคลั่งในร่างกาย หวังหลินมองดูซ่งจื่อและเผยความโศกเศร้า เขามีพลังเทียบได้กับมหาชั้นฟ้าและนอกจากซวนหลัวแล้วไม่มีใครที่นี่เทียบกับหวังหลินได้ กระนั้นตอนนี้เบื้องหน้าจักรพรรดิตัวน้อย เขากลับไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ แม้แต่ก้าวเดียว เขามองเห็นวิญญาณของหวานเอ๋ออยู่ตรงนั้น แต่ไม่สามารถพานางไปได้ ทั้งหมดเป็นเพราะเขาไม่ต้องการทำให้ซวนหลัวผิดหวัง และตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เขาไม่ต้องการทำให้อาจารย์ที่เขาเป็นหนี้อย่างมหาศาลต้องรู้สึกโศกเศร้า หวังหลินหลับตาและเผยรอยยิ้มน่าสังเวช เมื่อลืมตาอีกครั้ง จึงยื่นแขนออกไปปรากฏหินหยกหนึ่งก้อน หลังจากรวบรวมสัมผัสวิญญาณไว้บนหินหยก เขาจึงบดขยี้ นาทีที่หินหยกแตกทุกอย่างที่เขาเห็นในหินหยกจากสำนักมหาวิญญาณ รวมไปถึงคำพึมพำของจักรพรรดิเต๋าได้ถูกแสดงออกมาเบื้องหน้าทุกคน โดยไม่มีอะไรซ่อนไว้ ภาพเหตุการณ์ชัดเจนจนน่ากลัว ราชครูพูดว่าเศษวิญญาณดวงนี้สามารถทำให้ข้าได้กลายเป็นจักรพรรดิโบราณที่แท้จริงของทั่วทั้งเผ่าโบราณ เช่นนั้นการทำให้นางเป็นจักรพรรดินีของข้าจะเป็นรางวัลที่ดีที่สุดสำหรับนาง แม้นางไม่ได้สวยไร้ที่ตินางมีเสน่ห์ของตัวเอง ข้าไม่รู้ว่าราชครูไปได้เศษวิญญาณนี้มาจากที่ไหน นางอาจมีคนรักอยู่แล้วและบางทีหลังจากนางตายเขาอาจรู้สึกเจ็บปวดทรมาน น่าเสียดายเขาอาจจะไม่รู้เลยว่าสตรีคนนี้อยู่ในมือข้า หากข้าเห็นว่าคนรักของนางเป็นใครและเห็นด้วยตาตัวเองนี่คงจะน่าสนใจมาก หากวันใดวันหนึ่งที่ทั้งคู่พบเจอกันข้าสงสัยว่าทั้งสองจะจำกันได้หรือไม่ เรื่องนี้ไม่เร่งรีบหลังจากสิ้นงานพิธีข้าจะต้องลิ้มรสเศษวิญญาณดวงนี้หลังจากมันผสานไปเสียหน่อย เสียงของจักรพรรดิเต๋าดังออกมาจากภาพในหินหยกที่แตกสลาย แม้จะเป็นครั้งที่สองที่หวังหลินได้ยินจิตสังหารในใจพลันประทุขึ้นอีกครั้งกระนั้นหวังหลินก็ระงับเอาไว้ได้อีกรอบ ทุกคนที่นี่ได้ยินเสียงนี้แม้จักรพรรดิเต๋ายังมีความสงบนิ่งแต่จิตใจเกิดคลื่นกระแทกครั้งใหญ่เขาไม่เคยเจอวิชาประหลาดเช่นนี้ในโลก จักรพรรดิเต๋าเยาะเย้ยและพูดด้วยน้ำเสียงมืดมนช่างเป็นภาพลวงตาที่สมจริงอะไรขนาดนี้ น่าสนใจมากหวังหลินเจ้าถึงกับลงทุนสร้างเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาแต่ทั้งหมดล้มเหลวข้าไม่เคยพูดอะไรเช่นนั้นเศษวิญญาณอะไรกันหวังหลินเงียบเสียงแต่จิตสังหารพุ่งพล่านอย่างบ้าคลั่ง มันกำลังระเบิดออกมาเป็นครั้งที่สามดวงตาแดงก่ำขึ้นอีกคราทว่าเขาระงับมันลงไปแต่เพราะมีการระงับความโกรธเกรี้ยวหลายครั้งโลหิตจึงไหลออกมาจากมุมปาก ขณะที่จักรพรรดิเต่าเยาะเย้ยส่วนลั่วขมวดคิ้วยกแขนขวาขึ้นมายื่นหาซ่งจือทว่ามีแสงสีม่วงกระพริบรอบซ่งจือเพื่อสลายการคว้าของส่วนลัว สิ่งนี้ทำให้ส่วนหลัวมีสีหน้าเปลี่ยนไป พอชายชราซึ่งเป็นพ่อของจักรพรรดิได้เห็นเช่นนี้จึงอุทานออกมาตราประทับขังวิญญาณบรรพชน จักรพรรดิเต่ายิ้มเล็กน้อยและมองส่วนลั่วอย่างเย็นชา จากนั้นมองหวังหลินและส่งเสียงหัวเราะไม่มีปิดบัง นางคือจักรพรรดินีของข้าไม่มีใครพานางไปได้ข้าตีตรานี้ไว้บนร่างของนางมันคือสมบัติของบรรพชนโบราณหากข้าตายนางก็ตายเพียงแค่คิดนางก็ไม่สามารถขยับออกไปห่างจากข้าได้เกินร้อยฟุต หากไม่ทำลายตราประทับนี้ใครจะพานางไปจากข้าได้กันเล่า นางจะอยู่หรือตายข้าเป็นคนควบคุมหวังหลินเจ้ากล้าสังหารข้าหรือไม่หากข้าตายนางก็จะตายไปด้วย หวังหลินทำไมเจ้าไม่คุกเข่าอีกจักรพรรดิเต่าหัวเราะพร้อมกับมองดูหวังหลิน ตอนที่ สองพันสามสิบ เต็มไปด้วยความโกรธแค้นเก้าตราประทับขังวิญญาณบรรพชนวิชานี้มหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าส่งต่อมาให้ทั้งสามราชวงศ์ มีเพียงจักรพรรดิคนปัจจุบันเท่านั้นที่สามารถใช้ได้เมื่อใช้ครั้งหนึ่งในชีวิตแล้ว ไม่ว่าใครก็ตามที่มีระดับบ่มเพาะต่ำกว่ามหาชั้นฟ้าจะไม่สามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้อีก มีเพียงมหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าเท่านั้นที่สามารถลบล้างวิชานี้ส่วนลัวพูดขึ้นด้วยสีหน้ามืดมน หวังหลินเงียบลงส่วนหลัวมองจักรพรรดิเต๋าและพูดอย่างสงบนิ่ง เย่เต้าในฐานะองครักษ์ของอาณาเขตเต๋า ข้าขอให้เจ้าถอนเขตอาคมที่นี่ทันทีและปล่อยให้หวังหลินพานางคนนี้ไป ข้าจะไปขอให้มหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าถอนวิชานี้ออกจากตัวนาง ลูกมันไม่คุ้มค่ากับสตรีคนเดียวนะ ผู้เป็นพ่อขมวดคิ้วไปด้วยและมองจักรพรรดิเต๋า ในเมื่อนางมีวิญญาณภรรยาของหวังหลินทำไมเจ้ายังต้องการนางอีกก็แค่ส่งมันคืนให้เขา คนทรงพลังเช่นนั้นเลือกที่จะอยู่ในอาณาเขตเต๋าแล้ว หากเจ้าทำเช่นนี้จะทำให้เขาไม่เห็นใจเอาได้ ไม่เห็นใจมันจะไม่เห็นใจแล้ว ทำไมท่านแก่แล้วอย่าพูดอะไรไร้สาระ และท่านซวนหลัวนี่คือเรื่องส่วนตัวของราชวงศ์ ท่านเป็นองครักษ์ของอาณาเขตเต๋า ลืมข้อตกลงกับมหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าไปแล้วหรือ คนผู้นี้ทะลวงเข้ามาในวังและไม่เคารพต่ออำนาจราชวงศ์ ข้าหวังว่าท่านชวนลัวจะสังหารเขาและทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ จักรพรรดิเต๋าพูดอย่างเย็นชาไม่สนคำขอของซวนหลัวแม้แต่น้อย เขาทำตัวแบบนี้เพราะเชื่อว่าไม่มีใครกล้าสังหารเขา โดยเฉพาะหวังหลิน ซวนหลัวยิ้มอย่างโกรธเกรี้ยวและมีสายตาเย็นชา จักรพรรดิเต๋าเป็นคนที่เขาแต่งตั้งด้วยตัวเอง แต่กลับกล้าพูดเรื่องแบบนี้ ขณะที่เขากำลังจะพูดหวังหลินก็เอ่ยขึ้นมาก่อน หากข้าคุกเข่าเจ้าจะปล่อยนางมาให้ข้าได้หรือไม่ ก่อนหน้านี้เจ้าต้องการสังหารไม่ใช่หรอก หรือเจ้าไม่ทำตัวโอหังเช่นก่อนแล้ว เจ้าไม่ยอมคุกเข่าเหมือนก่อนแล้ว ตอนนี้ต้องการคุกเข่าเพื่ออะไร เจ้ามันก็แค่มดแมลงจากโลกถ้ำและข้าคือโอรสแห่งสวรรค์ มาสิคุกเข่าต่อหน้าข้าอ้อนวอนสิ หากข้ามีความสุขข้าอาจจะยกนางให้เจ้าได้ จักรพรรดิเต่ายิ้ม แต่เป็นรอยยิ้มที่มืดมนยิ่ง ข้าหวังหลินสามารถคุ้มครองอาณาเขตเต๋าต่อไปจนชั่วชีวิตข้า ข้าสามารถคุกเข่าได้และไม่สังหารเจ้า ข้าแค่ต้องการเศษวิญญาณในร่างของนาง มอบนางกลับมาให้ข้าได้หรือไม่ หวังหลินพึมพำสายตาเต็มไปด้วยความเศร้าสุดอย่างถึงเป็นความเศร้าที่สั่งสมมานับพันปี มอบนางให้เจ้านั่นก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของข้า บางทีหลังจากเล่นกับนางไปสักพันปี และเจ้าเชื่อฟังตลอดเวลา ข้าอาจจะยกนางให้เจ้าได้ จักรพรรดิเต๋าหัวเราะเยาะ หวังหลินร่างสั่นเทาและหลับตาจิตสังหารในร่างปะทุขึ้นอีกครั้ง และเขาแทบสูญเสียการควบคุม ส่วนเรื่องเขตอาคมนั้น เขาสามารถสัมผัสได้จากโลหิตวิญญาณในร่างกาย หากเขามีเวลาพอก็สามารถสลายเขตอาคมได้อยู่แล้ว เหตุผลที่ยังระงับอารมณ์อยู่เป็นเพราะส่วนหลัว เพราะส่วนหลัวไม่ยอมให้จักรพรรดิเต๋าถูกสังหาร ส่วนหลัวคือองค์รักของอาณาเขตเต๋าและอำนาจราชวงศ์คืออำนาจสูงสุดที่นี่ ข้าสามารถเสนอสิ่งอื่นเพื่อแลกกับเศษวิญญาณของภรรยาข้าได้หรือไม่ หวังหลินลืมตาและระงับจิตสังหารอีกครั้ง แววตาแดงก่ำและพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่า โอ้บอกข้ามาสิว่าเจ้าจะแลกเปลี่ยนด้วยอะไร จักรพรรดิเต่ายิ้ม หวังหลินมองซ่งจือจากนั้นยื่นแขนขวาออกไปปรากฏวิญญาณดวงหนึ่งวิญญาณ ดวงนี้หลับตาลงแต่เปล่งแสงสีทอง แสงไม่บริสุทธิ์นักและดวงวิญญาณดูเหมือนตกอยู่ในความเจ็บปวด วิญญาณของจักรพรรดิเทพแห่งเผ่าเทพพอหรือไม่ หวังหลินส่งสายตามองค์จักรพรรดิเต๋า จักรพรรดิเต๋าจ้องมองดวงวิญญาณด้วยสีหน้าเปลี่ยนไป สายตาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ จักรพรรดิเทพนี่นี่เป็นไปไม่ได้เขาเจ้าเจ้ามีวิญญาณเขาจริงๆ จักรพรรดิเต๋าอ้าปากค้าง ไม่เพียงแค่เขาเท่านั้น แต่ตอนที่หวังหลินนำวิญญาณออกมา ทุกคนของอาณาเขตเต๋าต่างก็มีสีหน้าเปลี่ยนไป รวมถึงคนของอีกสองอาณาเขตที่อยู่ห่างออกไปไกลด้วยเช่นกัน หลายคนเคยเห็นจักรพรรดิเทพ ดังนั้นจึงรู้ได้ว่าวิญญาณดวงนี้เป็นของจริงหรือไม่ สายตาของผู้เป็นพ่อจักรพรรดิเต๋าถึงกับเบิกกว้างและร่างกายสั่นเทา แม้แต่ซวนหลัวยังตกตะลึงที่ได้เห็นวิญญาณดวงนี้ ไม่พอแค่วิญญาณของจักรพรรดิเทพจะไปพอได้อย่างไร หัวใจจักรพรรดิเต๋าสั่นเร็วดุจรัวกลอง เขามองหวังหลินด้วยสายตาหวาดกลัวเป็นครั้งแรก นึกไม่ออกว่าหวังหลินไปได้วิญญาณของจักรพรรดิเทพมาได้อย่างไร ต้องบอกว่าจักรพรรดิเทพนั้นคือหนึ่งในเก้ามหาชั้นฟ้า หวังหลินขบคิดเงียบๆเขาสะบัดแขนซ้ายใส่ท้องฟ้าดวงตะวันมหาชั้นฟ้าสีขาวและดำปรากฏขึ้นด้านหลัง มีสิ่งหนึ่งค่อยๆปรากฏภายในดวงตะวัน มันคือศีรษะขนาดยักษ์ไร้ดวงตาและใบหู นาทีที่ศีรษะปรากฏขึ้นมาพลังปราณสวรรค์หนาแน่นและแสงสีทองดูคล้ายดวงอาทิตย์จึงแผ่กระจายออก หากข้าเพิ่มศีรษะนี้ไปด้วยพอหรือไม่ ดวงตาหวังหลินยิ่งแดงฉานมากกว่าเดิม น้ำเสียงแหบพร่า นี่มัน จักรพรรดิเต๋ามองศีรษะอย่างตกตะลึง เขารู้สึกว่าศีรษะดูคุ้นๆ แต่ก็นึกไม่ออก นี่นี่มันศีรษะของบรรพชนเทพ นี่นี่เป็นศีรษะของบรรพชนเทพจริงๆ พ่อของจักรพรรดิเต๋ามีอาการสั่นเทาไปทั้งร่าง ทะยานออกไปนอกวังหลวง จ้องมองศีรษะในอากาศ และเผยอาการตื่นเต้นอย่างไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อน อะไรนะศีรษะบรรพชนเทพ หลังจากจักรพรรดิเต๋าฟื้นคืนสติมาได้ สีหน้าท่าทางเปลี่ยนไปอย่างมหาศาล ส่วนหลัวอ้าปากค้างและความคิดว่างเปล่าอย่างสิ้นเชิง หากพวกเขาเป็นแบบนี้คงไม่ต้องพูดถึงคนที่เหลือ พอพวกเขาได้ยินเสียงร้องของพ่อจักรพรรดิเต๋า ทุกคนมองมาที่ศีรษะรู้สึกตกตะลึงยิ่งกว่าตอนที่เห็นวิญญาณของจักรพรรดิเทพเสียอีก เทพศีรษะบรรพชนเทพ บรรพชนเทพตายแล้ว เช่นนั้น บรรพชนโบราณเกิดอะไรขึ้น บรรพชนโบราณยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ หวังหลินผู้นี้มีศีรษะของบรรพชนเทพ เรื่องนี้กระจายไปทั่วทั้งวังหลวงและอีกไม่นานจะแผ่ไปทั่วทั้งเผ่าโบราณ ผู้คนอีกสองอาณาเขตต่างก็จ้องมองศีรษะด้วยความไม่เชื่อ หวังหลินมองจักรพรรดิเต๋าและพูดขึ้น ข้าจะแลกของทั้งสองอย่างนี้เพื่อวิญญาณของภรรยาข้าเช่นนั้นพอหรือไม่ พอแล้วพอแล้ว คนที่ตอบหวังหลินคือพ่อของจักรพรรดิเต๋า เขาหันกลับมามองลูกชายด้วยความตื่นเต้น ยายเต้าเพียงแค่สองทั้งสองอย่างนี้ อาณาเขตเต๋าจะรุ่งโรจน์ด้วยวิญญาณของจักรพรรดิเทพและศีรษะบรรพชนเทพ อาณาเขตเต๋าจะมีโอกาสได้รวมทั้งเผ่าโบราณให้เป็นปึกแผ่นปล่อยนางไปซะ ชายชราเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นจากความตื่นเต้น จักรพรรดิเต๋าเกิดความลังเล รีบปลดปล่อยเขตอาคมซะเจ้าจะรออะไรอีก ชายชราร้องคำรามอย่างกระวนกระวาย ไม่พอศัตรูคู่อาฆาตแบบมันข้าไม่สบายใจ หากเราฆ่ามันของทั้งสองจะเป็นของอาณาเขตเต๋า จักรพรรดิเต๋ามีแววตาจิตสังหารเป็นประกาย เจ้า ชายชรากำลังคำราม แต่ก็หยุดพูดเขาหันกลับไปมอง หวัง หลินแววตาเป็นประกาย เจ้าทำเกินไปแล้ว ส่วนหลัวร้องคำราม ออกมาสั่นสะท้านทุกคนที่นี่ บางคนถึงกับกระอักโลหิตและใบหน้าหวาดกลัวยิ่ง แม้กระทั่งจักรพรรดิเต๋าก็ยังหน้าซีด เขากระอักโลหิตออกมามองซวนลั่วด้วยสีหน้าทิ้งตึง ซวนหลัวท่านกล้าทำร้ายข้าท่านไม่กลัวมหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าโกรธเกรี้ยวยายเต้าสลายเขตอาคมซะ เจ้าสามารถเอาศีรษะบรรพชนเทพและวิญญาณจักรพรรดิเทพไปได้ ข้าจะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่หากเจ้าไม่ทำข้าฆ่าเจ้าในวันนี้ และต่อต้านมหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าเอง ส่วนหลัวเจ็บปวดหัวใจเขามอง หวังหลินที่มีใบหน้าขอร้องและซีดเผือด ส่วนหลัวไม่อาจทนได้ เขาเข้าใจหวังหลินดีว่ากำลังทำทุกอย่างเหล่านี้เพื่อเขา ศิษย์เขาไม่ต้องการทำให้เขาลำบากใจและไม่ต้องการทำให้ผิดหวัง ดังนั้นหวังหลินจึงอดทนทุกอย่างตลอดเวลา การมีศิษย์แบบนี้ส่วนลั่วก็ภูมิใจมากแล้ว หากศิษย์เขาสามารถฆ่าจักรพรรดิเทพได้ เช่นนั้นเขาที่มีชีวิตมานานหลายปีก็สามารถสังหารจักรพรรดิเต๋าคนนี้เพื่อศิษย์ของตัวเองได้เช่นกัน และแล้วเขาก็จะกลายเป็นมหาชั้นฟ้าคนแรกที่สังหารจักรพรรดิโบราณ ส่วนหลัวรู้ดีว่าผลที่จะตามมานั้นมีมากมายแค่ไหน แต่ตอนนี้การได้เห็นศิษย์ของตนกำลังอดทนทุกอย่าง เขาจึงต้องทุ่มสุดตัวออกไปด้วย ท่านกล้าสังหารข้าส่วนหลัว ท่านเป็นมหาชั้นฟ้าของอาณาเขตเต๋า หากสังหารข้าไม่เพียงแต่จะถูกมหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าสังหาร แต่ท่านคงจะเป็นปฏิปักษ์กับอาณาเขตเต๋าที่ปกป้องมานานหลายปี ท่านกล้าสังหารข้าหรือไม่ ท่านคงเป็นคนทรยศของอาณาเขตเต๋า แม้ท่านตายก็ยังเป็นที่เกลียดชังของทั้งอาณาเขต จักรพรรดิเต๋าร้องคำรามสีหน้าท่าทางดูรุนแรง ส่วนลั่วร่างสั่นเทาเขาหลับตาซ่อน ความเศร้าและความสับสนไว้ภายใน ข้าคุ้มครองอาณาเขตเต๋าจนถึงวันนี้และทำอย่างไม่มีอะไรเสียใจ ข้ามีศิษย์คนเดียวข้าพาเขาออกมาจากโลกถ้ำ เขามีตำแหน่งสูงสุดในเผ่าเทพ แต่เขาก็ยังมาตามหาข้า ข้ามีศิษย์คนเดียวเท่านั้น ส่วนหลัวลืมตาและเผยความมุ่งมั่นไม่เสียใจ เมื่อส่วนหลัวตัดสินใจแล้ว หวังหลินจึงพูดขึ้น อาจารย์ เขามองส่วนลั่วและเผยรอยยิ้มนี่เป็นครั้งแรกที่เขายิ้มได้ตั้งแต่ที่ค้นพบเศษวิญญาณของหวานเอ๋อ ทว่าพอส่วนหลัวเห็นรอยยิ้มนี้ หัวใจยิ่งรู้สึกเจ็บปวดรอยยิ้มแบบนี้มันอะไรกันเป็นการร้องไห้ชัดๆ อาจารย์ท่านปกป้องอาณาเขตเต๋ามาทั้งชีวิต ศิษย์ไม่คู่ควรเป็นศิษย์ของท่าน หวังหลินมองซวนลั่วและคุกเข่าโขกคำนับหนึ่งครั้งให้ซวนลัว ตลอดชีวิตเขาหวังหลินพูดได้ว่าไม่เคยคำนับต่อฟ้าดิน เขาเคารพครอบครัวและคุกเข่าต่อซือถูหนานเท่านั้น แต่ตอนนี้มีอีกคนที่เขายอมคุกเข่าแล้ว เจ้าดวงตาซวนลั่วเต็มไปด้วยความเสียใจ